สวัสดีนะคะนักเรียนเรามาเจอกันต่อนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่หกเศษส่วนนะคะ ก่อนหน้านี้เราเรียนไปแล้วนะคะสามเรื่องเศษแท้เศษเกินแล้วก็เรื่องที่สองก็คือจำนวนคละนะคะเรื่องที่สามนั้นก็คือ เศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับนะคะส่วนเรื่องที่สี่ก็คือเศษส่วนที่เท่ากันนะคะจะเป็นยังไงเรามาดูกันต่อนะคะในสไลด์ถัดไป เขาบอกว่าการทำเศษส่วนให้เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้อาจทำได้โดยนำจำนวนนับเดียวกันคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะรูปสี่เหลี่ยม มีรูปสี่เหลี่ยมอยู่หนึ่งรูปนะคะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะแล้วก็ระบายสีไปหนึ่งส่วนก็จะเขียนแทนด้วยหนึ่งส่วน สองนะคะส่วนสี่เหลี่ยมรูปที่สองนะคะแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ส่วนละเท่าเท่ากันนะคะเราก็ระบายไปสองส่วนนะคะเราก็เขียนแทนด้วย สองส่วนสี่นะคะเราระบายไปสองส่วนแล้วก็ จากทั้งหมดที่มีสี่ส่วนนะคะก็เป็นสองส่วนสี่รูปที่สามก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดเดียวกันนะคะแต่รูปนี้เราแบ่งออกเป็นหกส่วนนะคะส่วนละเท่าเท่ากัน เราระบายไปทั้งหมดสามส่วนนะคะเราก็เขียนแทนด้วย สามส่วนหกนะคะ ต่อไปมาดูรูปที่สี่เราก็แบ่งสี่เหลี่ยมรูปนี้เช่นเดียวกันแบ่งออกเป็นแปดส่วนส่วนละเท่าเท่ากันนะคะอ่าเราระบายไปทั้งหมดสี่ส่วนนะคะเราก็เขียนแทนได้ด้วย สี่ส่วนแปดนะคะเห็นไหมคะว่าทั้งสี่รูปเลยนะคะ อ่า เหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าทุกรูปนะคะเราระบายสีเอ้ยเราแบ่งส่วนไม่เท่ากันแต่พอเราระบายสีออกมาก็ เท่ากันนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าหนึ่งส่วนสองเท่ากับสองส่วนสี่เท่ากับสามส่วนหกเท่ากับสี่ส่วนแปดนี่คือเศษส่วนที่เท่ากันนั่นเองนะคะมันต่างกันเพราะว่าเราแค่แบ่ง รูปเนี่ยออกเป็นส่วนที่ไม่เท่ากันแค่นั้นเองนะคะจากที่เราแบ่งเป็นสองส่วนแล้วก็แบ่งเป็นสี่ส่วนแบ่งเป็นหกส่วนแบ่งเป็นแปดส่วนนะคะแต่ถึงยังไงสี่เหลี่ยมสี่รูปนี้ก็ยัง เหมือนกันนะคะยังเป็นเศษส่วนที่เหมือนกัน เรามีวงกลมอยู่หนึ่งรูปนะคะรูปแรกเราระบายสีเราแบ่งออกเป็นสามส่วนระบายไปสองส่วนก็จะเป็นสองส่วนสามเราก็ใช้วงกลมรูปเดิมนะคะเพียงแต่เราแบ่งออกเป็นเก้าส่วนนะคะ ซึ่งช่องที่เราระบายสีเราระบายไปทั้งหมดหกส่วน ซึ่งมีจำนวน อ่า เท่ากับนะคะ รูปแรกเลยนะคะ เพียงแต่ว่าจากรูปแรกเราแบ่งเป็นสามส่วน รูปที่สองเราก็มาแบ่งออกเป็นเก้าส่วนแค่นั้นเองนะคะ ดังนั้นสองส่วนสามก็เท่ากับหกส่วนเก้านั่นเองนะคะ อ่า มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ เรามีสี่เหลี่ยมผืนผ้าหนึ่งรูปแบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนละเท่ากัน เราระบายไปสองส่วนก็เป็นสองส่วนสามนะคะ อ่า และสี่เหลี่ยมรูปเดิมนี่แหละ แล้วเราแบ่งออกเป็นหกส่วนนะคะ ส่วนละเท่าเท่ากัน เราระบายไปสี่ส่วนก็จะเป็นสี่ส่วนหกนะคะ อ่า เราก็สังเกตได้ว่าสี่ส่วนหกนะคะ ได้จากการนำสองมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนของสองส่วนสาม นั่นก็คือเรานำสองส่วนสามนะคะ คูณกับ สอง แล้วก็ พอเราคูณนะคะ เราก็ต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เราก็นำสองคูณสองก็เป็นสี่ สามคูณสองก็เป็นหกนะคะ อ่ะทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะคะ ข้อที่สี่หาเศษส่วนที่เท่ากับหนึ่งส่วนสี่อีกสองจำนวนนะคะ อ่าเราก็มีหนึ่งส่วนสี่เราก็นำ เลขตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ตัวใดก็ได้นะคะ ต้องคูณแต่ว่าต้องคูณทั้งเศษแล้วก็ส่วนนะคะหนึ่งคูณสองได้สอง สี่คูณสองก็ได้แปดนะคะอ่ะทีนี้ข้อต่อไปเราก็คูณด้วยห้านะคะ คูณทั้งเศษแล้วก็ส่วนหนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณสี่คูณห้าก็ได้ยี่สิบเท่ากันเลยนะคะ แค่นี้เองนะคะ ดังนั้นสองส่วนแปดกับห้าส่วนยี่สิบนะคะ ก็เป็นเศษส่วนที่เท่ากับหนึ่งส่วนสี่เหมือนกันนะคะสำคัญก็คือหาตัวเลขนะคะมาคูณ ทั้งตัวเศษและตัวส่วนต้องเป็นตัวเลขที่เหมือนกันนะคะะถ้าคุณครูหาเพิ่มเติมให้อีกดูอีกหนึ่งตัวนะคะ หนึ่งส่วนสี่นะคะ เราก็นำไปคูณกับอะไรคะ เอาเลขอะไรก็ได้นะคะะสมมติว่าของครูเนี่ย คูณสามแล้วกันนะคะอ่ะคูณสามต้องคูณทั้งเศษแล้วก็ส่วนก็เป็นสี่คูณสามกับหนึ่งคูณสาม หนึ่งคูณสามเป็นสาม สี่คูณสามเป็นสิบสองก็เท่ากันเลยนะคะ หรือว่าจะเป็น ห้า ห้าก็ได้เอาห้ามีแล้วนะคะ คูณ เก้าก็ได้นะคะสำคัญว่าต้องคูณทั้งเศษและก็ส่วนนะคะหนึ่งคูณเก้าเป็นเก้า เก้าสี่สามสิบ หกนะคะอืมก็ได้เหมือนกันนะคะ ตัวเลขตัวใดก็ได้แต่ต้องคูณทั้งเศษและตัวส่วนเราก็จะได้ตัวเศษส่วนที่เท่ากันนะคะ ที่เท่ากับจำนวนที่เขากำหนดให้มานะคะ อ่ะตัวอย่างที่ห้าหาเศษส่วนที่เท่ากับสามส่วนห้าอีกสามจำนวนนะคะ อ่าเราก็ดูเลยว่าเราจะคูณอะไรอ่ะสมมุติว่าของครูกำหนดให้มาเป็นสองนะคะเราก็คูณทั้งเศษและส่วนเหมือนข้อก่อนหน้าเลยสามคูณสองก็เป็นหก ห้าคูณสองก็เป็นสิบ ต่อไปนะคะจำนวนที่สองเราก็กำหนดได้เลยนะคะเอาสามส่วนห้าคูณจำนวนใดอ่ะของครูกำหนดเป็นสามนะคะ ก็เป็นสามคูณสามเป็นเก้า ห้าคูณสามเป็นสิบห้าก็ได้เศษส่วนที่เท่ากันแล้วนะคะต่อไป เราก็นำ ไม่อ่านนำจำนวนมาอีกหนึ่งจำนวนนะคะมาคูณทั้งเศษและส่วนเหมือนเดิมก็กำหนดเป็นสี่ สาม สี่ สิบสอง ห้า สี่ ยี่สิบนะคะเราก็ได้แล้วนะคะสามจำนวนนะคะเศษส่วนสามจำอีกสามจำนวนที่เท่ากับสามส่วนห้านะคะที่เขากำหนดมาดังนั้นเราก็ตอบได้เลยนะคะง่ายนิดเดียวนะคะ อ่ะต่อไปนะคะหาเศษส่วนที่เท่ากับสิบสองส่วนแปดอีกสามจำนวนนะ เลือกได้เลยนะคะเราจะเอาอะไรมาคูณกับเศษส่วนตัวที่กำหนดนะของครูเป็นคูณสองนะคะสิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่ แปดคูณสองเป็นสิบหกอ่าง่ายมากใช่ไหมคะนักเรียนทำได้แน่นอนนะคะสิบสองส่วนแปดอ่ะเศษส่วนตัวเดิมนะคะเราก็กำหนดจำนวนมาอีกหนึ่งจำนวนมาคูณกับเศษส่วนที่เขากำหนดนะคะอ่ะคุณครูก็กำหนดให้เป็นสาม สิบสอง สาม สาม หก แปด สาม ยี่สิบสี่ต่อไปนะคะอีกหนึ่งจำนวนนะคะให้ครบสามจำนวนตามที่โจทย์กำหนดอ่ะครูกำหนดให้เป็นห้านะคะสิบสองคูณห้าเป็นหกสิบ แปด ห้า สี่ สิบเราก็ได้แล้วนะคะอีกสามจำนวนนะคะที่เขากำหนดให้เราหานะคะ อ่ะทีนี้นอกจากการคูณแล้วนะคะเราสามารถใช้วิธีการหารด้วยนะคะก่อนหน้าเราจะหาจำนวนมาหนึ่งจำนวนที่มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมคะเพื่อหาจำนวนที่เท่ากันนะคะนอกจากการนำมาคูณแล้วยังมีอีกหนึ่งวิธีนั่นก็คือการหาจำนวนจำนวนหนึ่งมาหารทั้งเศษแล้วก็ส่วนนะคะ คุณครูขอเลื่อนนิดนึงนะคะ มาหารทั้งเศษแล้วก็ส่วนนั่นเองนะคะ อ่า การคูณกับการหารจะต่างกันตรงนี้นะคะเหมือนการคูณเนี่ยจากตัวส่วนที่น้อยลงเราต้องไปหาตัวส่วนที่เป็นจำนวนที่มากขึ้นอย่างเช่น จาก สองส่วนสามถ้าเราต้องการหาเศษส่วนที่เท่ากันนะคะโดยการให้ตัวส่วนเพิ่มขึ้นเราก็ต้องใช้การคูณนะคะโดยการคูณทั้งเศษแล้วก็ส่วนก็เป็นสองคูณสองก็เป็นสี่ สองคูณสามก็เป็น หกใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ใช้วิธีการคูณก็คือจากตัวส่วนที่น้อยลที่น้อยนะคะเพิ่มขึ้นให้เป็นตัวส่วนที่มากขึ้นเราก็จะใช้วิธีการคูณแต่จากโจทย์ข้อนี้นะคะเราจากตัวส่วนที่มันมากนะคะเรามาลดให้เป็นตัวส่วนที่น้อยลงมันก็ต้องใช้วิธีการหารนะคะนักเรียนใช้วิธีใดก็ได้เลยนะคะ ตามที่โจทย์กำหนดเลยว่าเขาจะใช้วิธีการ คูณหรือการหารนะคะถ้าโจทย์ไม่กำหนดเราก็เลือกใช้วิธีตามความถนัดของเราได้เลยถ้าเป็นตัวเลขที่มากเราก็อาจจะใช้วิธีการหารนะคะแต่ถ้ามาเป็นส่วนสองแบบนี้นะคะเราหารก็คงไม่มีจำนวนใดที่หารเขาได้นะคะนอกจากสองนะคะดังนั้นเราก็ใช้วิธีการ เพิ่มตัวส่วนขึ้นโดยการคูณนะคะถ้าต้องการลดตัวส่วนให้น้อยลงเราก็ใช้วิธีการหารแต่ถ้าเราต้องการเพิ่มตัวส่วนให้มากขึ้นเราก็ใช้วิธีการคูณนะคะ อ่ะหาเศษส่วนที่เท่ากับห้าส่วนสิบอ่ะเหมือนห้าส่วนสิบเนี่ยเราส่วนเป็นสิบใช่ไหมคะเราก็สามารถใช้วิธีทำให้เขาเป็นตัวส่วนที่น้อยลงได้เราก็ดูว่าห้ากับสิบเนี่ยมีเลขอะไรที่สามารถหารเขาทั้งสองได้ลงตัวนะคะ ซึ่งมันก็คือ ห้านั่นเองนะคะ ห้าหาร ด้วยห้าก็เท่ากับหนึ่ง สิบหารด้วยสองเอ้ยสิบหารด้วยห้าก็เท่ากับสองนะคะดังนั้นเศษส่วนที่เท่ากับห้าส่วนสิบมันก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะโดยการนำห้ามาหารทั้งเศษแล้วก็ส่วนค่ะ ต่อไปนะคะหาเศษส่วนที่เท่ากับแปดส่วนสิบสองอีกสองจำนวนนะคะเราสังเกตว่าส่วนเนี่ยเป็นสิบสองเป็นตัวเลขที่มากนะคะเราสามารถ หารโดยการทำให้เป็นตัวส่วนที่น้อยลงได้นะคะเราก็ดูว่า แปดกับสิบสองมีตัวอะไรที่สามารถหารได้ลงตัวทั้งแปดและก็สิบสองหรือเอาง่ายๆก็คือมีแม่สูตรคูณแม่ใดบ้างที่คูณแล้วได้แปดแล้วก็คูณแล้วได้สิบสองนะคะ อ่าของคุณครูกำหนดมาก็คือเป็นสองใช่ไหมคะเพราะว่าสองคูณสี่ได้แปด สองคูณหกก็ได้สิบสองก็คือสามารถคูณแล้วได้ทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนนะคะเราก็นำสองมาหารทั้งเศษและส่วนนะคะก็จะได้เป็นสี่ส่วนหกนะคะต่อไปแปดส่วนสิบสองมีอะไรอีกบ้างคะ อ่ามีสี่นั่นเองเพราะสี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสองนะคะก็จะได้เป็นสองส่วนสามนะคะแปดหารด้วยสี่ได้สอง สิบสองหารด้วยสี่ก็เป็นสามนะคะสำคัญก็คือถ้าหากว่านักเรียนใช้วิธีการหารตัวที่เรานำมาหารเนี่ยค่ะต้องหารได้ทั้งเศษแล้วก็ส่วนนะคะ ก็คือเลือกสูตรคูณมาหนึ่งแม่ที่สามารถคูณแล้วได้ทั้งตัวเศษและตัว ส่วนนะคะ อ่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเจอกันต่อนะคะในคาบต่อไปนะคะวันนี้นะคะเศษส่วนที่เท่ากันนะคะอาจจบเพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คาบหน้านะคะสวัสดีค่ะ